คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้กล้อง Fujifilm กันบ้างนะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ คือกล้อง Fuji แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่แทบจะเหมือนกัน แต่จะมีหน้าตาปุ่มและตำแหน่งของปุ่มนี่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเข้าใจเราก็จะใช้กล้อง Fujifilm ได้ทุกรุ่น เดี๋ยวไปดูวิธีการกันฮะ เริ่มจากใส่แบตเตอรี่ก่อนนะครับ โดยดูจากจุดส้มของแบตเตอรี่จะตรงกับตัวล็อก กดลงไปให้สุดนะครับ ตัวล็อกก็จะทำงานแล้วก็ปิดฝาได้เลย กล้องบางรุ่นจะมีช่องใส่การ์ดที่ด้านข้างของช่องแบตเตอรี่ด้วย ด้านล่างนะครับจะเห็นช่องติดขาตั้ง มี contact สำหรับต่อกับแบตเตอรี่ grip ด้านบนนะครับมีสวิตช์ปิดเปิดกล้อง ตรงนี้เป็นวงแหวนเลือกความเร็วชัตเตอร์ จะมีปุ่มล็อกตรงกลางนะครับ ปุ่มฟังก์ชันนะครับ ตั้งค่าการทำงานได้ วงแหวนปรับชดเชยแสง วงแหวนเลือกความไวแสงนะครับ ก็จะมีปุ่มล็อกเหมือนกัน แบบเดียวกับวงแหวนเลือกความเร็วชัตเตอร์ ฐานเสียบแฟลช ปุ่มชดเชยสายตาที่ช่องมองภาพ อี วี เอฟ อันนี้ช่องมองภาพ อี วี เอฟ ไอคัพป้องกันแสงรบกวนกับกันตาไปกระแทกกับช่องมองภาพนะครับ ปุ่ม Viewfinder Mode เลือกระบบการทำงานของ อี วี เอฟ กับ แอล ซี ดี นะครับ จะให้ทำงานที่ช่องมองภาพที่จอ แอล ซี ดี หลัง หรือให้ทำงานอัตโนมัติโดยใช้เซ็นเซอร์ก็ได้ ด้านซ้ายเป็นแผง Connect นะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกไว้ มีช่องเสียบไมโครโฟนขนาด สามจุดห้า มิล หูฟัง พอร์ต ยู เอส บี สาม เอาไว้ต่อกับคอมโอนข้อมูลอะไรต่างๆ เอช ดี เอ็ม ไอ แบบไมโคร จอ แอล ซี ดี หลังบางรุ่นเนี่ยสามารถพลิกบนล่างหรือพลิกแนวตั้งได้นะครับ ปุ่มถังขยะสำหรับการลบภาพ ปุ่มสามเหลี่ยมสำหรับการดูภาพ ปุ่ม เอ อี แอล นะครับ ใช้ในการล็อกแสงสามารถตั้งค่าการทำงานได้ ปุ่ม เอ เอฟ แอล นะครับ ล็อกโฟกัส สามารถตั้งการทำงานได้เช่นกัน วงแหวนด้านหลังสำหรับเลือกค่าการทำงานนะครับ ปรับตั้งได้ ปุ่ม Q สำหรับเข้าเมนูลัด จอยสติ๊กหรือ Shifter นะครับสำหรับเลือกจุดโฟกัสกับเลือกค่าการทำงานต่างๆ ปุ่มสี่ทิศทางสำหรับการเลือกค่านะครับ ตั้งได้ว่าเราจะให้มันทำงานอะไรบ้าง ปุ่มเมนูโอเคนะครับ ใช้ในการเข้าสู่เมนูของกล้องหรือตอบรับ Display หรือ Back นะครับ ใช้ในการเลือกรูปแบบการแสดงข้อมูลที่ อี วี เอฟ หรือจอ แอล ซี ดี หรือใช้ตอบปฏิเสธ ช่องเสียบสายกดชัตเตอร์นะครับ เป็นแจ็คขนาด สองจุดห้า มิล ช่องใส่การ์ดนะครับ ก็จะมีภาพบอกไว้ว่าใส่แบบไหนนะฮะ ของ Fujifilm เนี่ยจะหัน contact ออก ด้านหน้าเป็นวงแหวนปรับค่าตั้งการทำงานได้ ไฟช่วยโฟกัส ปุ่มฟังก์ชันสำหรับตั้งค่าการทำงาน ช่องเสียบสาย Sync Flash Studio สวิตช์เลือกระบบโฟกัส กล้องบางรุ่นของ Fujifilm จะมีจอด้านบนด้วยนะครับ เช่น จี เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ เอ็กซ์ เอช วัน หรือมีจอเสริมแสดงการทำงานทางด้านหลังด้วย มาดูที่เลนส์บ้างนะครับ ของ Fuji จะมีค่อนข้างหลายรูปแบบ เลนส์เดี่ยวส่วนใหญ่ด้านหน้าจะมี hood ป้องกันแสงสามารถถอดออกได้ จะมีทั้งแบบมีสวิตช์ล็อกแล้วก็ไม่มีนะครับ ก่อนถอดเนี่ยดูรอบ hood ก่อนว่ามีตัวล็อกไหม วงแหวนโฟกัสนะครับ ถ้าดึงออกจะเป็น auto focus ก็จะเห็นสเกลแสดงระยะชัดในระบบ manual วงแหวนปรับขนาดช่องรับแสงบางทีมีตัวเลขบางทีก็ไม่มีนะฮะ วงแหวนซูม สวิตช์เลือกระบบกันสั่น สวิตช์เลือกระยะชัด collar สำหรับติดขาตั้งกล้องสามารถหมุนได้รอบนะครับ เวลาตั้งกล้องในแนวตั้งก็ให้หมุนที่ collar อย่าไปหมุนที่หัวขาตั้ง กล้องฟูจิก็อาจจะมีหลายหน้าตานะครับ ซึ่งแต่ละหน้าตาเนี่ยก็จะมีวิธีการเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีกล้องที่ดูล้ำๆบ้างนะครับ อย่างตัว จี เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย หรือว่าตัว เอ เจ็ด นะครับ มันก็จะฟังก์ชันอาจจะต่างกันนิดนึง วิธีการ control อาจจะต่างกันนิดนึง แต่มันก็เป็นฟังก์ชันตัวเดียวกันนะครับ